โอ้ลมโอ้โหลมแรงมากโอ้โห ฟาดลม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 ออกมาแต่ฝนนะปุ้ย โอ้พายุเข้า สามถึงเจ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้โหลมแรงมากเลย ต้นไม้ไหวเอ็น โอ้ ลมแรงมากลมแรงมากลมแรงอีหลี อุดรบ้านผือพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเด้อบ้านนี้พุ่นเอาลู่ลมโอ้โห โอ้ลมแห้งจนหลังคาบ่เปิดบ่เนาะนี่เนาะ ยากแล้วเนาะยากแล้วเนาะยากปาดสังกะสีเฮ็ดคนปิวตายแล้วไอ้ตอม พุ่นน่ะเสียงปิวเบิ่ง บ่ได้ออกไปสำรวจอีกรอบเพิ่งเนาะ พุ่นน่ะสังกะสีเฮียงไผล่ะน่ะ พุ่นน่ะปิวเบิ่งๆว่าพุ่นน่ะเครื่อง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 พุ่นน่ะ
ไม่ได้หยุดแน่เลย
โอ้ยบ่ได้หยุดหรอกบัดนี้ ได้ออกไปสำรวจแล้วเนาะเฮียน โอ้เฮียนพออันนั้นโอ้โทรศัพท์เกือบหลุด โอ้โหลมแหม เอาโอ้ ลมแฮงแต่กู โอ้ลม ฝนบ่ ฝนบ่มีฝนบ่มี เป็นไงนั่น เทียมเป็นตะเปิดบ่หลังคาน่ะ เฮ้อ เพิ่มเพิ่มแล้วว่ะ ห่วยคือหาแตงานให้ข่อยซะเนาะบัดนี้ตายแล้วข่อยทั้งวันยังกลน่ะนัก ปีใดก็ได้
ครับระวังนะลูก
โอ้ลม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 
แม่เป็น เข้าไปข้างในเข้าไป
เข้าไปอย่าออกมาลูกออกอย่าออกมา โอ้ฝ่าเหลี่ยมพร้อม ฝ่าเหลี่ยมพร้อมฝ่าเหลี่ยมพร้อมเข้าไปเข้าไป